สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยหลังหวยออกนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาตามต่องวดนะคะ จากเซียนสมุทรสาครนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะนำเสนอสองคลิปนะคะ คลิปแรกเป็นเลขสูตรนะคะ คลิปสองเป็นเลขฝันนะคะ แตกทั้งสูตรทั้งเลขฝันนะคะ ท่านผู้ชมแตกสามตัวนะคะ โอ้โห แม่นจริงๆนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับสูตรนี้นะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดได้ดูได้ติดตามนะคะ ก็คงจะรู้นะคะว่าตัวเลขเข้าหรือไม่เข้านะคะ เพราะว่าถ้าเข้าแอดก็บอกว่าเข้านะคะ ไม่เข้าก็คือไม่เข้านะคะ ท่านผู้ชมแม่นจริงๆนะคะ เลขสูตรนะคะ ให้วิ่งบนล่างให้หนึ่งกับเจ็ดนะคะ ก็เข้าทั้งสองตัวนะคะสำหรับเลขวิ่งนะคะสองตัวบนออกหนึ่งเจ็ดนะคะ ท่านผู้ชม และก็สามตัวให้สี่เจ็ดหนึ่งนะคะ สี่เจ็ดหนึ่ง สามตัวก็ออกสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ ก็เลขสูตรก็เข้าสามตัวโต๊ดนะคะ กับสองตัวบนนะคะ และก็ที่แม่นสุดๆนะคะ คือเลขฝันนะคะสามตัวแตกสามตัวตรงนะคะสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ ตรงๆเลยค่ะ ท่านผู้ชม โคตรแม่นจริงๆนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ โอ้โห งวดนี้แอดก็จะตามต่องวดเลยนะคะ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ท่านใดโชคดีก็โชคดีแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะคะแอดจะได้มีกำลังใจในการหาตัวเด็ดๆไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ถ้ารู้ว่า เอฟ ซี สมาชิกช่องโชคดีก็ดีใจด้วยนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าก็วันนี้ก็จะตามต่อนะคะ เพราะว่าเซียนก็คำนวณเสร็จแล้วนะคะ ท่านผู้ชมพร้อมที่จะลงช่องให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของสูตรพร้อมกันเลยค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะเซียน
อ๋อสวัสดีครับ
ค่ะแอดละอองเองนะคะ พอดีเอาอีกเครื่องหนึ่งโทรค่ะ
อ๋อ ครับครับผม
ค่ะอีกเครื่องหนึ่งที่มีไลน์ก็คือเอาอัดคลิปค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะโอ้เป็นยังไงบ้างคะเซียนโอ้ยสามตัวแตกเลยเนาะเซียนเนาะ
ครับครับ
โอ
พ้อมีโชค
ย
มีลาภอยู่บ้าง
โอ้โชคดีเยอะไหมคะเซียน
มาอยู่เชียงทอง
โอ้ยดีใจด้วยค่ะเซียนดีใจด้วยค่ะโอ้ยสุดยอดจริงๆค่ะเซียนโอ้ยตื่นเต้นแทนเซียนจังเลย
ครับ ครับ
<laughs>
ก็
โอ้ยแอด
เซียนก็ดีใจกับ เอฟ ซี เขาด้วยถ้าปีนี้ใครเขาถูกมั่งก็
ค่ะก็
งวดนี้เอางวดนี้เอาอีก
ค่ะค่ะค่ะก็แอดก็ยังไม่รู้ว่ามี เอฟ ซี ท่านไหนโชคดีบ้างเนาะก็ยังไม่รู้ค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะค่ะ โอ้ยก่อน
พ่อมียัง
ค่ะก่อนอื่นแอดก็ต้องขอแสดงความดีใจกับเซียนด้วยนะคะเซียน
ครับครับผม
โอ้ย
เช่นกันครับ
ค่ะแอดก็ไม่มีดวงจริงๆค่ะเซียนแอดก็ไปเลือกซื้อตัวที่ไม่ถูกค่ะเซียน <laughs> แบบนี้แหละคนไม่มีดวงค่ะเซียนเนาะ
นั่นแหละ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะมีมาเองวันสักวันหนึ่ง
อ๋อ
ก็เป็นวันของเรา
ค่ะสักวันต้องเป็นวันของเราเนาะเซียนเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะก็จะสู้ๆไปด้วยกันเนาะเซียนเนาะ
นั่นละครับ
ค่ะค่ะ โอ้โหเซียนเลขวิ่งก็เข้าหนึ่งกับเจ็ดเนาะเซียนเนาะ
ใช่
จับคู่ค่ะ
มาทั้งคู่เลย
จับคู่เลขสูตรให้สี่เจ็ดหนึ่งมันออกสี่หนึ่งเจ็ดเนาะสำหรับเลขสูตรเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะแล้วก็ที่เซียนเน้นให้เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดก็เข้าปังๆเลยอ่ะเลขสองตัวน่ะ
ใช่ปังมากเลยงวดนี้
โอ้ยค่ะแล้วก็ ไอ้ที่แม่นสุดๆก็คือเลขฝันตรงๆเลยเนาะเซียนเนาะ
ใช่
นี่นะคะโอ้ยเลขฝันนะคะสี่หนึ่งเจ็ดตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชมโอ้ยเซียนท่านนี้แม่นจริงๆนะคะห้ามพลาดนะคะท่านผู้ชมเนาะโอ้ยแอดก็ เสียใจไม่หายเลยเซียนโอ้ยเสียดายนะเสียดายค่ะเซียน
<laughs> เสียดายเลย
เสียดายที่หลังเนาะ
เสียดายที่หลัง
ค่ะค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าโอกาสหน้ายังมีเนาะเซียนเนาะ
ใช่โอกาสหน้ายังมีเสมอ
ใช่ค่ะ ก็งวดนี้ก็จะตามต่อเหมือนเดิมค่ะเซียน
ครับครับ
ค่ะ
คำนวณได้แล้ว
คำนวณได้แล้วเนาะ
คำนวณได้แล้วแปดร้อยตั้งแต่เมื่อคืนนะ
โอ้ยเลขวิ่งก็ไม่เคยพลาดเข้าทุกงวดเนาะสำหรับเลขวิ่งเนาะ
ใช่
ค่ะงวดนี้เลขเลขวิ่งแล้วก็เลขฝันก็เข้าทั้งสองคลิปเลยเนาะเซียน
ใช่งวดนี้เข้าทั้งสอง้คลิปเลย
โอ ค่ะค่ะโอ้ยแม่นจริงๆค่ะเซียนสุดยอดไปเลยค่ะ เซียนดังแน่ๆค่ะเซียนทีนี้
<laughs>
<laughs> ค่ะค่ะค่ะแอดพร้อมแล้วค่ะเซียน
อ่าเลขวิ่งก็มีหนึ่งกับเจ็ดตัวเดิมละ
อ๋อ
เลยมาตัวเดิม
วิ่งบน วิ่งบนล่างเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
วิ่งบนล่าง เดี๋ยวแอดจดแป๊บหนึ่งนะคะ วิ่งบนล่างหนึ่งกับเจ็ดตัวเดิมเนาะ
ครับ หนึ่งกับเจ็ดตัวเริ่ม
โอ้หนึ่งกับเจ็ดตัวเดิมเลยเนาะเซียนเนาะ
แต่ว่างวดนี้จะเน้นที่เลขเจ็ดนะ
งวดนี้วิ่งเน้นเจ็ดเนาะเพราะว่า
เน้นเจ็ด
ค่ะงวดก่อนก็เน้นหนึ่งก็เข้าเต็มเต็มเลยเนาะแต่ก็เข้าทั้งสองตัวเนาะเซียนเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะค่ะเน้นเจ็ดค่ะได้แล้วค่ะ
ครับ
จับคู่
อ่าจับคู่จับคู่ก็
ค่ะ
สี่เจ็ด
ค่ะ
จับคู่ ให้แค่สองหางสี่เจ็ดกับแปดเจ็ดงวดนี้
โอ้สี่เจ็ดกับแปดเจ็ด
ครับ
อู้เดี๋ยวแอดก็จะจัดหนักเหมือนกันเลยค่ะเซียนสี่เจ็ดกับแปดเจ็ดเนาะ
ครับ ใช่สี่เจ็ดกับแปดเจ็ดงวดนี้
โอ้สองตัวสี่เจ็ดกับแปดเจ็ดนะคะ
ครับ
ค่ะสามตัวค่ะ
เอา เอาสี่สี่เจ็ดแปดเนี่ย
สี่เจ็ดแปด
ครับ
สามตัวคือสี่เจ็ดแปด ค่ะได้แล้วค่ะ
อ่าสามเจ็ดแปด
สามเจ็ดแปด อุ้ยแอดต้องจัดตามด้วยแน่ๆเลยงวดนี้
อ่า
<laughs> ค่ะ
ให้สองหางเลย
เออให้สองหางเลยเนาะเน้นทุกตัวเลยเนาะเซียนเนาะหรือว่าเน้นตัวไหนคะ
อ่า เน้น อ่าสี่เจ็ดแปด
เน้นสามตัวคือสี่เจ็ดแปดเนาะโอ้
ใช่
และ และก็สองตัวค่ะ
สองตัวก็เจ็ดแปด
เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะโอ้เอสเขียนกลับค่ะเอสเขียนว่าแปดเจ็ด
ใช่เจ็ดแปดครับ
เจ็ดแปดแปดเจ็ดก็ตัวเดียวกันเราต้องกลับด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่างวดก่อนค่ะงวดก่อน
ต้องกลับด้วย ไม่กลับเลยตับแตก
ใช่ใช่เดี๋ยวตับแตกเหมือนเอส <laughs> ไอ้งวดก่อนที่เซียนเน้นให้เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดก็เข้าหนึ่งเจ็ดเนาะเซียนเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
โอ้ยสูตรนี้
รู้สึกว่ามั่นใจมากเลยอ่ะงวดที่แล้วเนี่ยมั่นใจมาก ที่เจนบอกว่า
อ๋อ
มาล้านเปอร์เซ็นต์มาจริง
อ๋อค่ะค่ะ งวดนี้มั่นใจมากไหมคะเซียน
ๆมั่นใจเหมือนเดิมอะมันงวดนี้อะ
อ๋อมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะเซียนงวดนี้
เอาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อมั่นใจเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ
ค่ะ โอ้ก็ถือ
เผื่อไว้บ้าง
ค่ะค่ะเพราะว่าตัวเลขน้อยชุดเนาะเซียนเนาะเดี๋ยวอุ้ยงวดนี้แอดก็ต้องซื้อทุกตัวเลยสี่เจ็ดเจ็ดสี่แปดเจ็ดเจ็ดแปดแล้วก็สี่เจ็ดแปดแล้วก็สามเจ็ดแปดเนาะเซียนเนาะ
ใช่ใช่ ครับครับ
สำหรับ เอฟ ซี ห้ามพลาดนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาเข้าปังๆแล้วนะคะงวดนี้ก็ไม่แน่นะคะท่านผู้ชมแล้วก็สำหรับสายวิ่งนะคะเลขวิ่งไม่เคยพลาดจะเข้าทุกงวดนะคะเลขวิ่งนะคะถ้าใครได้วิ่งตามนะคะได้ติดตามนะคะก็คงจะโชคดีกันเต็มๆนะคะท่านผู้ชมสำหรับเซียนสมุทรสาครนะคะไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะคะ โอ้ยเซียนสุดยอดไปเลยค่ะเซียน
ครับครับ
ค่ะค่ะก็ เอฟ ซี ท่านใดที่โชคดีแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะคะแล้วก็ท่านใดที่โชคดีแล้วอยากจะมีน้ำใจแบ่งปันเซียนก็สามารถโทรหาเซียนได้นะเนาะเซียนเนาะเดี๋ยว
เออ ครับผม
ค่ะให้เซียนบอกเบอร์โทรหน่อยค่ะเซียน
อ่า ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
เจ็ดเจ็ดสอง
เจ็ดเจ็ดสอง
สี่ห้าสองแปด
สี่ห้าสองแปด ศูนย์หกสองเจ็ดเจ็ดสองสี่ห้าสองแปดใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
เอ๊ะเมื่อเมื่อกี้แอดโทรไปอีกเบอร์หนึ่งไม่ใช่เบอร์เซียน
อ๋อใช่ใช่มันมีสองเบอร์
อ๋อค่ะมีสองเบอร์เนาะ
ครับ
ค่ะก็สำหรับ เอฟ ซี ที่โชคดีแล้วอยากจะมีน้ำใจแบ่งปันเซียนนะคะก็โทรไปเบอร์นี้ได้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
อ๋อ ไปแล้วเหรอ ครับครับ
ค่ะ เพราะว่าเซียนก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะคะถ้าใครได้ติดตามได้ซื้อตามก็คงจะโชคดีกันทั่วหน้านะคะท่านผู้ชมถ้าใครมีบุญวาสนานะคะสำหรับแอดเองก็ยังบุญยังมาไม่ถึงนะคะท่านผู้ชมแอดก็ต้องรอคิวไปก่อนเนาะเซียน
อ๋อ เอาดูดิ
<laughs> ต้องรอคิวก่อนค่ะเซียนไม่แน่งวดนี้อาจมีลุ้นเนาะเซียนเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะค่ะโอ้โหเซียนโชคดีสองสามตัวตรงสองตัวตรงเนาะเซียนเนาะ
สามตัวตรงสองตัวตรง
โอ้รับเต็มเต็มแสนสองเนาะเนาะเลยเนาะเซียน
ใช่
โอ้ยดีใจด้วยค่ะแถวแถวนู้นมีคนถูกไหมคะเซียนที่ ที่เซียนอยู่นะเซียน
ถูก ถูกกันเจ็บทุกคนเลยครับแถวนี้
โอ้ถูกกัน ทุกคนเลยใช่ไหมคะโอ
ใช่เพราะว่า
้
เขาตามเช่นเขาก็ถูกกัน
อ๋อค่ะคือเซียนบอกตัวเลขเขาแบบนี้บอกหรือว่าเขาดูในช่อง YouTube ค่ะเซียน
อ่า บอกบอกตัวเลขไปแบบนั้นแหละเขาเพราะว่า
อ๋อ
เราทำงานอยู่ด้วยกันบอกตัวเลขเขาไปเขาก็เชื่อ
อ๋อ อ๋อคนงานถูกกันเพียบเลยเนาะอ๋อ
เขียน ใช่ เขียนให้เขาตรงๆเลย
โอ้เนาะเซียนโอ้ แอดก็อยากจะโชคดีค่ะ
แต่ว่าบางคนก็ ถูก เขาก็ไม่กล้าซื้อเยอะมันชุดหนึ่งไม่เยอะนะ
อ๋อ
สามสิบ อะไรคนสามสิบอะไรประมาณนี้
อ๋อค่ะค่ะ ยี่สิบสามสิบก็ถือว่าโอเคค่ะถ้าได้สามตัวตรงค่ะ
ใช่ยัง
<laughs> เนาะ ค่ะค่ะค่ะ
หมื่นกว่าแล้วเนาะ
ค่ะพอได้ทุนพอไอ้ลุ้นงวดหน้าเนาะ <laughs> ค่ะค่ะค่ะ
ใช่
ค่ะงวดนี้มั่นใจไหมคะเซียน
มั่นใจงวดนี้ก็มั่นใจคือเก่ามั่นใจเหมือนเดิม
อ๋อมั่นใจเหมือนเดิมเนาะ
มั่นใจเหมือนเดิม
ค่ะก็สุดท้ายนี้ให้เซียนอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะ
อ๋อขอให้ช่องของเราชั้น เอฟ ซี ของเรา channel โชคโชคหมานหมานนี่เฮงเฮงรวยรวยด้วยกันนะครับงวดนี้
ค่ะค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ
ค่ะสาธุค่ะเซียน ค่ะก็
ครับ
วันนี้แอดก็ขอบ
เดี๋ยว
ค่ะแอดก็ขอบคุณเซียนมากๆนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าฟังเดี๋ยวชอบไปบอก
คะ ค่ะก็สำหรับเลขฝันนะคะก็ต้องรอให้เซียนฝันก่อนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะถ้าฝันปุ๊บรีบรีบโทรมาบอกเลยนะคะเซียนแอดจะได้รีบลงเนาะ
ครับครับ
ค่ะจะได้หาซื้อลอตเตอรี่กันค่ะเซียน
ใช่ใช่ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันไว้ก่อนสี่เจ็ดกับ
ค่ะค่ะค่ะ
เจ็ดแปด
ค่ะเพราะว่าทั้งเลขสูตรและก็เลขฝันก็แม่นจริงๆในงวดนี้เนาะ
ใช่ใช่
บางบางงวดก็มาเลขสูตรเลขฝันไม่มาบางงวดก็มาเลขฝันเลขสูตรไม่มาแต่ว่าเลขวิ่งเข้าทุกงวดเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะค่ะค่ะวันนี้แอดก็ขอบคุณเซียนมากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับ
ครับ
เอฟ ซี ช่องละออง channel นะคะงวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆรวยๆยกประเทศไปเลยเนาะเซียนเนาะ
ครับครับ ครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณเซียนมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ